กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องSeMikaEnวันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive กับการตี raid boss ตัวใหม่ เมื่อกี้ลองลง extreme แล้วไม่ไหวจริง แตก มันต้องดันลูโฮซัมเมอร์แล้วก็ ฮีนาเดส ปืน2เป็นอย่างน้อย เพื่อจะผ่าน extreme นะ ของผมก็ยังไม่ตันด้วยแล้วก็มีระดับใหม่มาละนี่ไงลูนาติก ระดับยากยากระดับดวงจันทร์นั่นเอง ข่าวร้ายนะท่าน ผมไม่สามารถผ่านได้ พูดทีก็เจ็บ ก็ง่ายๆนะประเด็นอะที่จริงไม่ต้องใช้เลยทีนั้นเสือ ไม่ต้องใช้เอาออก เนี่ย ที่จริงผมมีอะซัตสึกินี่ไงนี่ไงที่จริงผมใช้ริโออะ อันนี้อยากลองเฉยๆว่าซัตสึกิมันจะแรงโคตรขนาดไหนอันนี้ขอยืมท่านเกลือมาอีกทีนึง แล้วก็ ริโอ นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ริโอ ให้ดู ว่าใช้ยังไงนะ แล้วก็ ศึกษาแล้วไปทำตามกันด้วยนะครับ กรุณานำไปศึกษาและนำไปทำตามกันด้วยนะจ๊ะ วิธีนี้ work แน่นอนบอกเลยเชื่อผมเลย โคตรจะ work โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นวิธีที่ work มากอะโคตร work อะ work สัสๆอะ อาซึโกะเนี่ยทีมตะกี้เลย ปืนหนึ่ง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 สามดาวเนี่ยต้องดันโฮชิโนะออกแล้วก็ซาสึกิ แล้วก็มารีไอดอน โอเค กลับมาละ อาจจะ กระตุกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย จริงๆขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้ลองถ้าซาสึกิแรงจริงไม่ติงหนังแรงจริงจังก็เจงจริงๆก็คงต้องใช้ซาสึกิกันยาวๆ แต่ผมยังเชื่อมั่นในฮิบิกิอยู่ แต่ถ้าเป็น extreme แปลว่าผมก็ต้อง เอาไงเดี๋ยววะ ต้องแบ่ง2ทีมอะต้องแบ่งตัว phase damage อะไป2ทีมซึ่งปัญหาของผมก็คือมินิไอดอลยังไม่ได้อัพ โหเล่นเมื่อกี้แตกเลย แต่ damage อะ run รอบแรกอะผมจะบอกว่า damage อะตอนเล่นทีแรกอะมัน ได้นะ ได้ แต่มันไปได้แค่ครึ่งเดียวไงประเด็นอะเอาแล้วเอาแล้ว คิดอะไรไม่ออกคิวเตาก่อนเป็นอันดับแรก ซัสึกิกดมาเฮ้ย นี่ mechanic นะฮะดูดีๆ mechanic ของ
ありがとう。
ลิโอ mechanic ลิโอนะ
この思い、受け取ってください。
อันนี้ เป็นลิโอ ลอก skill
これが私の力。
พอลอก skill ปุ๊บเป็นงี้ นี่
これからが本番。
ยิง6นัดได้ละ 1
マノントロッポ。
2
マノントロッポなら、遠慮しない。
3คิวเตา
エレガンテ。
เจ้า แล้วก็
これが必要なのでしょう。
จัดการ
ありがとう。心を込めて
คิดอะไรไม่ออก
演奏する。
นี่
自由に
คิวอาซึโกะละ
鮮やかに。
นี่อาซึโกะ2รอบ
自由に鮮やかに。
เชียเอาละ2 เฟสละ
フィナーレをあなたに届きますように。ありがとう。これで
มันดูง่ายแปลกๆอ่ะ
役に立てるのなら。
พ อมีอันเนี้ยอะไรวะซัสึกิง่ายเลย
これが必要なのでしょう。
แต่ก่อนมันโคตรยาก
ありがとう。
เฮ้ยทำไมดูง่ายจัง
じゃあ、お願い。ここを頼んだわ。
กดคิวก่อน
皆さんのお力になりたい
นี่เห็นปะเห็นปะเห็นนะสุดท้ายยัง
ありがとう。なんでも言いません。
คิว แตกยังไม่ต้องยิงเลย
これからが本番。マノントロッポ。
เอาสิ
でも、
เอาสิ
なりすぎないよう遠慮しない。
จบใน 4 นาทีน้องๆ
現れてる。フィナーレを。
เอาดี
これが必要なのでしょう。
เอาดี
ありがとう。
ซัสึกิโคตรแรงแรงขนาดไหนโอ้โห
これからが本番。
พ่อมึง โคตรละจะแรง
あ、うん。
แม่งมันเล่น damage special ไงคนประเด็นมันเล่น
ありがとう。
damage special ไง โอ้โหโคตรแรงเลย เดี๋ยว EX เดี๋ยวต้องดูก่อนแม่งหืดขึ้นคอจริงว่ะ ต้องดันดาวไงประเด็นอะดันปืนน้อง mechanic โคตรจุกจิก บอกเลย พูดตรงๆนะแม่งจุกจิกมาก ถึงว่าแม่งสร้างปัญหาให้กับคนดูเยอะแยะ
お待ちしておりました、
เซิร์ฟ JP แม่ง
先生。
ได้ข่าวนะว่าหัวเสียกันระนาวเลย โอเค ครับเดี๋ยวก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละ <laughs> Extreme ไม่ไหวจริงของคนดูแคทจริง แต่ที่ผ่านมาคือ mechanic อะ mechanic คือคิวเตาก่อนถ้าใครมีลิโอนะแม่งโคตรสบายเลยครับผมก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวก็ลาไปด้วยกับตินจังนะ สำหรับนี้คงลาทุกคนไว้ที่เท่านี้ก่อนสวัสดีจ้า